ตัดภาพมาอีกทีพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อ แจ่ว ต้มไก่หน่อยหนึ่ง ปิ้งหมูปิ้งไก่ ตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้
อีกครั้งมันจะมี
ป่นจีหล่ออย่างน้อยหนึ่ง มาเด้อพี่น้อง อ้าว กินข้าวกับย่าสองคนได้มื้อนี้
ว่าแต่
หนูน้อยเพิ่นมา
นี่นะ
อากา ขึ้นมาแต่เลี้ยงควาย พอมิมีบ่อยู่ไปเวียก
นี่ก็บอกมา
เปิดพัดลมก่อนฮ้อน
กิโลก็น้อย โคตรว่าอึด มันเลิกพี่น้องเอ้ยก้นก็บ่ได้ มาหาเฮ็ดก็บ่ได้พอดอก ไม้ก็บ่มีพออ่าน ช่างเป็น ไปแต่เก้าเลยทะงกทะเงกเนี่ย
มาเด้อ
มองมากลกิโล บ่ได้กิโล10 กว่าตัว เด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ3 กิโล เอาตัวใดลงเอาตัวนี้เป็นยัง ไปค่ะ
เป็นเทิงมันใหม่ ผักบัวละพามะกะทิน
ไม่กับปนจิรอ
นี่เป็นไก่ อันนี้มันแข็งอะไร
ไม่ไหวใช่จังห
ใส่กระโต๊ะ ตำหุ่งแต่เช้าอีกแล้ว ฝนตกในเมื่อคืน
ตกก็มาแห้งนะ เออได้ได้ ฝนตก มันท่านตกเลยตอนนี้ มาแรง รักมากเลยครับ เสียงจวบจวบ ข้าวเดียวมาหายไป เลิกบุปุ๊บ แล้วลูกเมื่อถ้ามันแห้งจะต้องเอากล้วยเมื่อเขาอ่ะ
เมื่อย
แล้วมันผัดบ่แห้ง คือว่ากันเห็นจะมาต้มว่ะ แกะมันเศร้าซะก่อน
จะไปหัวใจ
เป็นหอดดอนหอดอนนะพวก ผักดอนหอ ส่งมา ว่างนะไปลืม
ทางผมน้องพื้นพวก
นะร้อนแล้วมัน
อืม
บ่มีหยัง คนก็บ่เห็น ป่านะเห็นอยู่นะป่านะบกเล็กบกเล็ก มีร้านก็
อืมหวยละ
ทำเติมน้องเติม วางเหมือนง่ายนะ
อืม
บ้าบอกให้พ่ออีมิน
ไปตึกเนาะ
บ่มันไปใช้เบ็ด
เชิง เชิงว่างไหน
ถ้าขวมไปดิ ดอนที่หามันเป็นห้องไป ก็นั่นแล้ว
อืม
เป็นร่อง เป็นถังได้ไง กินรถยำไม่ได้หรอก
แกง ใช่ก็จะเอาไว้ในตู้เย็นหมดแล้ว
เขาเดียวจะเจ้ากิน ไม่ร้อยจะกินซ้ำ
อยากป่นปลาดุกเลยเนาะ ต้มนะฮะ ก็เคยถือว่าตะกี้
ปกติ กูจะตายปกติช่องเกลือ เรามาบอก
อืม
เราเอาป่ามาให้ เอารถเรียบว่ะคันว่าเราเอามาให้เอารถ กล้วยกับช้างรถว่ะ
ว่าอันยังก็มาหา เรียกมัน
แล้วพันว่าอีเมลเอ้ยข่อยพันเห็นพ่อบักห้ำถ้าจะละตายข่อยพันเห็น
อืม
เอาควรง่ายไหมเฮา ควรง่ายต้องซื้อสร้าง แล้วควรจะบอกว่ามันถามบ่ เอา แต่หาโมง เขาเลิกเล่าก็ได้เอารู้จักว่ามีเลิกเล่า
อันจันทร์
คนนั้น เราจะบอกเจ้าเขาลืม ข้านั้นข้าจะได้แต่สุขใจเด้อวะขันจะหายได้ เอาของทำ
เมื่อนี้บ่ได้มาบ่
จับมือ บอกมาบ่จักดูว่าถือเลขหรือบ่ นี่ก็บ่โทรบอกมันแน่ก็แล้ว
อืมบอก แล้วจะบอก
มามึงทะเลเด้อ มันไม่ง่าย น้อยจะต้องถือของให้เหรอเบิกความนั่น ตอนเขาชื่ออีกหน่อยไปชื่อน้ำ
เราคืออยู่ไร
คือมันเขาพอที่เมืองฮะ เขาบอกพอที่เมืองอยู่
ย่าถึกเลขในรอบ หลายสิบปี
หมดแล้วบริสุทธิ์ คือที่ใต้ตั้งแต่ ไปเฝ้าลุงคำ ที่ยาสะโพก
อืม
อยู่ที่บาท
ย่าถึกเลข5 บาทพี่น้องเมื่อคืน
มันก็
5บาทบ่ได้เลย
ซื้อจะ5 บาทได้405 บาทนะ เอามาซื้อลำ มันหากันบ่ได้หรอกข่อย
บ่ได้ดอกแปลบ่เป็น
มันเกิดบ่เป็น น้องคำมันเราหูจักมันเถอะ
ป่นจีหล่อพี่น้อง
แซ่บเลยคนที่รอ
ครั้งแรกของปี ข่าวลุง ป่นจีหล่อ ต้มไม้ลายแนวอยู่
ตำบักหุ่ง
<laughs> ฮะ
ไปหาเฮ็ดบ่ได้จักดอก แล้วก็ก้นเอาเฮ็ด อยู่ข้างในก็ว่าออกไป ก้นเอาหน่อไม้
ป่นจีหล่อ
ก้นเอาจิหล่อ เขาก็บ่ถือ จิหล่อกระดินแข็ง แถมคุยก็บ่มี เพิ่นมีน้ำกันหน้าเขาก็บ่กล้าก้นเลยเนาะ
ใช้ห้องยังมันมีไปพูดบ่
ข้างห้องก็เห็นเขาก้นเบิ่นมีคุยก็เลาะบางวันแล้วก็หมองทั้งที่ หมองทั้งที่ไปค้ำก้นเยอะ ไปก็ได้ทำบ่ได้ อึดคุย เราก็ไปโชคสมบัติเนี่ยเอามองเดียว
ถ้าขุดบัตรพูดแล้ว ฝนตก ฝนตกใหม่มันอดใหม่ เราเคยไปขุดอยู่แถวห้อง
มันบ่อยากเห็น เอาฝนตกนั่น ออก เอาเก็บกิโลแล้ว มันจะไม่สำคัญ มันบ่มี
เฮ็ดรอบมัน มันต้องบอกแพง
ต้องไปควรแล้วเข้าหา กินนั้นชิ้นหมูก็ได้ เอาละจีไก่ควรหา
มือแคนก่อนนะ
กินบ่เบิดเหรอ
แล้วนะ
ถูกแค่ไหน ลูกพี่เมื่อกี้ เอามากินเจ้ารถอ่ะ กินกับป้าบุญมี แล้วก็ป้าติ๋มนี่มาอีก โอ้นะเพิ่นบ่เอาเพิ่นกินหมูได้
ลงละ
ว่าโอ้ยย่างฮอดบ่ได้เว้ากันเป็นไม่เบิ่ง
เอาลงกันไปวะ
อาจพระสายเรา มันขอยซ้ำเผา
มันมี
ไว้ที่ย่าง เลยบักขมอดนะ ไม่เท้า จะมาจากคน สี่คนแหกไม่เท้าหงนั่นเพิ่นลูกชายเพิ่นมาพามา เจ้าเฮ็ดได้ย่างเมื่อบ่สิย่างเมื่อหาถึงมาส่งคันสิย่างเมื่อ ขอบใจขอบใจว่ะ มันก็มาส่งหอดงานป่าบุญมี
รถยัง
กระเล่งมันที่มันก็สิมาพี่แล้วมาหอดเฮือนพี่แล้ว เรียบร้อยว่ากลับรถตัวนะพ่อจอดให้แม่เฒ่าอยู่นี่ละ พ่อเมื่อเมี่ยนเครื่องของเขา ร้านพี่เมื่อกี้ ลูกบักยัง โค้งบ่ ลูกบักนะก็บอกว่าโค้ง
ป่นจีหล่อแซ่บอะไรพี่น้องเอ้ย ถ้ากะสิได้กิน
มันจะก้นนอด ละลายกับมันบ่ได้ จะเอาหัดจะคลิปกับข้าวอ่ะ ได้ที่พกโต
ย่าไปหาเห็ดปวกหาหน่อไม้แบบ
มันบ่ได้
บ่ได้เลย คนจีหล่อ
<laughs>
เอามาเลี้ยงควายมื้อเช้า
บอนเคยเอากับบ่มี มันแห้งก็แล้ว
แห้งแล้ว บกยามีแล้ว
ไม่ได้แล้วบ่งเขากลับมา ไปนกกระบงนี่ ด้าน ไอ้เนื้องมีหลายกระดอก ทางเทิงเพิ่นยำย่างอยู่ คือย่อยเอียง แต่ทางล่างพา เงางิ้วงิ้วคือม่อนกินม่อน อุ้ยว่ะ
ได้ตายมัน
คือรถ เลยเอารถงาอ่ะ มากินจะรถ เราก็บิ๊กมาหายพายหนึ่ง แต่สามที่เต่า ว่าเขากินหมูได้เขากะ บ่กิน เขากินแล้วเขากินมาแต่เงิน เขาเดินเขาขาหมู ตู้ได้แบบผมมาจะผูก
อืม เผาละ
มันเผาไหม จำเขาบักอยู่นะ
อืม ได้ว่าดีกว่า
ข้าวที่น้อยมันก็ ทำมันน้อย
ลูกควรไปแค่นั้นบ่
เป็นไงมันก็ทำงาน
อืม เนี่ยเด้
เนี่ยมันป่ากันหรอวะ
คุยกันมาแล้ว
ป่าแล้วก็
ที่รอจ้ะ
ได้แล้วผัวจัง พ่อแม่เอาไปพักบอกมันเลยพ่อแม่ตั้งมาถูกหรอก
อืมเอามากินซะ
เขาเก็บในห้องเหรอ ห้องอะไร
เออ
อย่าเอาไปแก้เอามาถอกเป็นอย่างนั้นเนาะ เดี๋ยวใคร ฝนตกมันเละเทะเลย
ทางแรงหัวนะบ่
เอา มันหอยวายค่ะเราไปเอา
อืม
เอามาให้คอกหมู
ถ้ามัน มาไอ้น้ำไปเสาะไปเสาะเนาะ
เขาเป่งเลยเขาเป่งแล้วมันไหลลงโฮมอยู่ห่ะ
อืม
น้ำเนี่ยเขาเป่งลง
ไปยุ่มลมกล้วยไปหมดเลยนะ ไหวลูก อย่ามันไปไล่เทืออะไรได้ เนี่ยหนักนะ ป้าโตแสบอะไรพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับหย่าสองคนเกี้ยง ป่นจีหล่อเกี้ยง
เหลือแต่ถ้วย
แสบแหงสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจหน่อยเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี